ขอให้ทุกวินาทีในการทำงานเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขนะครับ
เอามาทำไมในกีตาร์เนี่ย
ฮะ
เอามาทำไมน่ะ
เอามาเล่นดิครับ
น้องนี่กฟผมาทำงานการไฟฟ้ากีตาร์ไม่เกี่ยวเลยเอามาทำไม
อ้าวผมใช้ ผมใช้ในเรื่องงานล้วน
ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอยู่มานานเท่าไร จะเป็นเพศอะไรตำแหน่งเล็กใหญ่ไม่สำคัญ
อย่าเอาแต่แต่งเพลง ทำงานบ้าง
ครับ
ๆขอบคุณครับพี่ตุ๋ย
ห้องนี้จะทำตัดต่อวิดีโอ
พวกนี้ก็เป็นอุปกรณ์ EGAT TV รุ่นแรก
เฮ้ย ฮัลโหลแม่ ครับ ครับ ช่วยอะไรแม่ เอ้าบ้านไฟดับแม่ก็โทรไปบอกเขาสิครับให้เขามาจัดการ ไม่ใช่แม่ผมผมอยู่การฟ้าฝ่ายผลิตกฟผแม่ต้องโทรไปที่กฟนหนึ่งหนึ่งสองเก้านะแม่นะ อ่าหนึ่งหนึ่งสองเก้าแม่ ครับ โอ้รักสิแม่บอกทุกวัน ไม่อืมมันคนละส่วนกันแม่แม่โทรไปหนึ่งหนึ่งสองเก้านะบอกเขาฮัลโหลเออบ้านอีฉันไฟดับนะมาจัดการให้หน่อยเนี่ยแม่ เอ้ามือถือนี่แม่ใช้มือถือโทรมาปะเนี่ย เอ้าแม่ก็ใช้เครื่องนี้โทรไป อ่าแม่โทรเลย อ่ะครับ
อะไรพี่
แม่ไฟดับมาดิโทรมากฟผ
อ่า
แล้วจะได้เรื่องไงอ่ะไป เอ้าไม่ใช่แล้วเอาเอาไอ้ธงเนี่ยเพื่อนนี่
แม่เหรอ
เออธง เออเออว่าไงวะ ฮะมีปัญหา มีปัญหาเรื่องการเงินเป็นไงอ่ะ เอาไม่มีตังค์ไปกู้สิเพื่อน จ่ายค่าไฟเท่าไหร่อ่ะ เอ้าก็ไปจ่ายเขาสิ เอาแล้วทำไงอ่ะ อยู่การไฟฟ้าอยู่กฟผเนี่ย ฮะ โกงมิเตอร์เฮ้ยไม่เอาไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ย ติดคุกนี่ รักดิบอกทุกวัน เฮ้ยไม่ต้องนี่เอา ไม้จิ้มฟันอะไปขัดขัดขัดไม่เอาอย่าไม่เอาอย่าเลยอย่าเลยไปจ่ายดีกว่าสี่พันเอง เฮ้ยอย่าเอามาอ้างอย่าเอามาอ้าง เล่นทุกวัน รักบอกอยู่ทุกวันเฮ้ย ไม่ได้ว่ะนะถ้าเรื่องอื่นช่วยเลยเรื่องอื่นช่วยเลยแต่เรื่องนี้ไม่ได้มันผิดกฎหมายติดคุกแน่สองคนแน่ เออแค่นี้นะแล้วเจอกันเว้ยอืม
พี่รักเพื่อนมากกว่ารักแม่อีกเหรอ
ก็เพื่อนมันไม่มีตังค์ไงแล้วทำไงอ่ะมันก็ต้องจ่ายดิสี่พันน่ะฮะไป ใครอีกอ่ะ
เพื่อนเหรอ
ไม่ใช่แล้วทีนี้โอ้พ่อเลยทีนี้ ฮัลโหลครับพ่อ ครับผม จ่ายค่าไฟเอ้ายังไม่ได้จ่ายพ่อ ไม่ได้ผมยังจ่ายให้ไม่ได้เลย พ่อต้องไปจ่ายเอง เซเว่นก็ได้พ่อเขามีบริการอย่างนี้เขามีบริการนะพ่อเดินไปที่เซเว่นแล้วบอกเขาเลยว่าบ้านเลขที่นี้เท่าไหร่บอกไปแล้วจ่ายเลยพ่อ
อ๋อ
ไม่ได้พ่อคนละฝ่ายกัน ครับ รักนี่พ่อบิอกทุกวัน
รักส บอกทุกวัน
นะพ่อนะเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนงานยุ่งด้วย ครับสวัสดีครับพ่อ ฮะ เดี๋ยวรีบกลับไปกินพ่อ นะแค่นี้นะ รักนะครับครับผม
นี่พี่รักพ่อรักเพื่อนรักแม่เท่ากันเลยเหรอ
เอาแน่นอนสิพี่เป็นคนให้เท่ากันอยู่แล้ว
อืม พ่อ
ไม่ใช่พ่อเอ้าไอ้คัน
เออ
เฮ้ยว่าไง อะไรเนี่ย เป็นไงอะไรอ่ะอยู่ไหนเนี่ย พี่ตุ๋ยอยู่สิไม่อยู่ได้ไงมาทำงาน ก็บอกว่าไม่สบายให้แหละ เอาจริงนี่ทำไมอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยอยู่พังงานโอ้โหเป็นไงสนุกเลยดิ นี่ถือว่าเป็นบุญคุณนะเนี่ยพี่กับพี่ทันช่วยนะเนี่ยบุญคุณนะเนี่ย
เออ
ของฝากอย่าลืมติดไม้ติดมือมาด้วยถ้าไม่มีของฝากพี่ฟ้องพี่ตุ๋ยเลย พี่จะบอกใหม่เลยว่าพี่ตุ๋ยฮะไอ้คังไม่ได้ไม่สบายฮะมันอยู่พังงาน
เอออืมอืม
เอาวะล่ะ อะไร รักนี่บอกทุกวันน่ะ
รักที่ต้องบอกทุกวัน
ฮะ เออพังงานมีอะไรอร่อยๆอ่ะ ปลาอะไรวะ ปลาอุ้ยปลาพังงานเหรอ
โอ้ย
มีเหรอ เอออะไรก็ได้อะไรก็ได้ใส่ถุงมาให้ดีนะเอามาเสิร์ฟให้ถึงที่นะไม่งั้นซวยเออเจอกัน เอออืมปัญหาเยอะ
นี่พี่รักทุกคนเท่ากันเลยเหรอ
เอาแน่นอนฮะผมเป็นคนให้ทุกคนเท่ากันเฮ้ยไปรีบไป
เออ พี่พี่ พี่รักผมไหมเนี่ย
รักนี่บอกทุกวัน นี่ไงนี่ไงห้องนี้ไงนี่นี่ฝ่ายกิจการสังคมใช่เปล่า ใช่ปะเนี่ยห้องเนี้ยใช่ดิ
ใช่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 
ที่จะมาทำสกู๊ป
เออพี่อึ่งพี่อึ่ง
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอขอทวนชื่อพี่อึ่งนะสุทัศนี
ออกเสียงชัดๆออกเสียงชัด
พี่อึ่งสุทัศนีไวยนิยา
ๆถูกต้องครับเป็นเป็น
ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสังคมใช่แล้วตรงนี้
อ่ะถูกต้อง
สกู๊ปซี
อย่าชี้หน้าได้ไหม
เอส อาร์ สกู๊ป ซี เอส อาร์
ใช่ครับ
เออเฮ้ย
ทำไมเหรอ
ลิตาวันนั้นสอนอะไรมั้ง
อย่างพี่ใช่ไหม
เออ
ไม่ทราบว่า
อ๋อเออใช่ใช่พี่ชอบพูดคำว่าไม่ทราบว่าก่อนขึ้นประโยค
เออพี่พูดไม่ทราบว่าทุกประโยคเลย
ห้ามพูดห้ามพูดเลยนะห้ามพูดเลยนะ
ต้องแก้แก้เป็นคำว่า
ทราบแล้วครับเอ้ยเอาไปต้องพูดเลย
ก็คือใช้ได้บ้างแต่ว่าไม่ต้องใช้ตลอด
เออ ใช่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 
ใช่ของผมมาของผมมาพี่เล็กมา
ของทันนี่ไงนี่ไงมือเนี่ยชอบอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้
อะไรอะไรอะไร อะไรให้ทำไง
เก็บไว้สิ
เก็บลงกระเป๋า
อืม
พี่อึ่งสวัสดีครับ
นี่เลยนี่เลยตามระเบียบพักไว้เลย
นี่เหรอ อะไรเป็นเชียร์ลีดเดอร์เหรอ
เออลองนี้ลองนี้ ลองพูดดิ
พี่อึ่งครับ
เออ
สวัสดีครับ
นี่แหละ
เอางี้เหรอ
เออ
จริงนะ
ได้ปะเนี่ย
เอาไปข้างหน้าได้บ้างไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาข้างหลังเลยเดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวทันก็เผลออีก เอางี้นะพร้อมยังอืมไม่ต้องล้อไว้ข้างหลังเลยพร้อมนะ
อ่าเดี๋ยวลองดูอ่า อ่าโอเค อ่าโอเค
ไป
คิดถึงอากาศ คิดถึงดิน คิดถึงน้ำ คิดถึงดอกไม้ คิดถึงต้นไม้ คิดถึงหนอน คิดถึงแมลง คิดถึงนก คิดถึงชีวิตที่อยู่ในน้ำ คิดถึงชีวิตที่อาศัยน้ำ คิดถึงลุงแช่ม เมียลุงแช่ม นาลุงแช่ม คิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงเสียงวิจารณ์ คิดถึงค่าไฟที่ถูก คิดถึงพลังงานทางเลือก คิดถึงพลังงานที่ยั่งยืน คิดถึงอีกสิบปี อีกร้อยปี เราคิดถึงมากกว่าการผลิตไฟฟ้า คิดให้รอบด้าน คิดไปข้างหน้า คิดถึงนะ ประเทศไทย กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย